WordPress สามจุดสาม Beta หนึ่ง ตอนนี้ก็ได้มีการปล่อยออกมาให้ผู้ใช้ได้ทดลองไปใช้กันแล้ว สำหรับการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชัน สามจุดสาม นี้ก็มีดังนี้ เริ่มกันที่ Admin Bar Admin Bar ในขณะที่เราอยู่ใน Dashboard ก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนั่นก็คือจะมีไอคอน ของ WordPress ปรากฏอยู่ เมื่อเอาเมาส์ไปวางก็จะมีรายการต่างๆปรากฏอยู่ เมื่อเลื่อนเมาส์ไปที่ Site Title ก็จะมี รายการปรากฏอีกรายการหนึ่งนั่นก็คือรายการ Visit Site ไม่ว่าเราจะคลิกไปที่ Visit Site หรือว่าที่ Site Title ก็จะเป็นการเปิดไปที่หน้าบล็อก ในส่วนของรูปแบบ ของคอมเมนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงไป Add New ก็จะมี รูปแบบ รายการเยอะขึ้น ในส่วนของ ลิงก์ที่เป็นชื่อของผู้ใช้นั้นก็จะมีรายการปรากฏขึ้นมารวมทั้งจะมีไอคอนของผู้ใช้ด้วย เมื่อคลิกไปที่ Edit My Profile ในส่วนของ Admin Bar ก็จะเหลือเพียงรายการเดียวเท่านั้นคือ Show Admin Bar when Viewing Site นั่นหมายความว่า ในส่วนของ Admin Bar นั้นจะปรากฏอยู่ใน Dashboard นั้นจะเป็น รายการที่คงที่คือไม่สามารถลบออกได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะกำหนดในส่วนที่แสดงที่ หน้าบล็อกได้ เมื่อเรา คลิกออกไปที่หน้าบล็อก เราก็มาดูในส่วนของ Admin Bar ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะมีรายการต่างๆปรากฏขึ้นมา เมื่อเราเอาเมาส์ไปวางที่ Site Title ก็จะมีรายการต่างๆปรากฏขึ้นมา ทำให้เราสามารถเข้าถึง เมนูต่างๆที่อยู่ในแดชบอร์ดได้อย่างรวดเร็ว หรือเราต้องการจะเขียนบทความก็สามารถ เขียนได้ หรือเราจะ ค้นหาก็คลิกไปที่ Search ก็จะมีกรอบปรากฏขึ้นมา สำหรับการกลับไปที่แดชบอร์ดนั้น รายการในส่วนของเมนูนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนขึ้น นั่นก็คือโดยปกติแล้วเมื่อเราเอาเมาส์ไปวางไว้ที่ท้ายของรายการเมนู ก็จะมีลูกศรชี้ลงปรากฏอยู่ เมื่อเราเอาคลิกไปแล้วก็จะมีรายการย่อยปรากฏอยู่ แต่ว่าในเวอร์ชัน สามจุดสาม นี้เมื่อเราเอาเมาส์ไปวางยัง รายการใดๆก็แล้วแต่ ที่มี รายการย่อย ก็จะมีรายการย่อยนั้นปรากฏออกมาที่ด้านข้าง แทนที่ จะ คลิก ไปที่ลูกศรแล้วก็จะมีรายการปรากฏ เหมือนในเวอร์ชันก่อนๆแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เมื่อเราเมาส์ไปวางเท่านั้นก็จะมีรายการย่อย ปรากฏอยู่ทำให้เราสามารถที่จะ เลือกรายการต่างๆนั้นได้อย่างรวดเร็ว และอีกการเปลี่ยนแปลงหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือในส่วนของ Add Media โดยปกติแล้วจะมีไอคอนหลายๆไอคอน เช่น Add Image Add Audio Add Video เป็นต้น แต่ว่าในเวอร์ชันนี้ เหลือเพียงไอคอนเดียวเท่านั้น เมื่อเราคลิกไปที่ ปุ่ม Add Media หรือว่าไอคอน Add Media นั้นก็จะมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมา ในเวอร์ชันนี้เราสามารถลากไฟล์เพื่อทำการอัปโหลด ไฟล์ไปยัง WordPress ได้ หรือเมื่อคลิกไปที่ Add New Post ก็จะเหลือไอคอน Add Media เพียงรายการเดียวเท่านั้น หากเราต้องการจะ อัปโหลดไฟล์เข้าไปเราก็ทำได้โดยการลาก ไปใส่ในหน้าต่าง ก็จะเห็นว่าเป็นการอัปโหลดภาพขึ้นไป ทำให้สะดวกสำหรับผู้ใช้ในการ อัปโหลดไฟล์ไปยัง WordPress จากการที่ได้ลองใช้ใน Google Chrome ปุ่ม Add Media นี้จะไม่สามารถใช้ได้ นี่คือ หลังจากที่เราได้คลิกปุ่ม Add Media ใน Firefox แต่เมื่อเราคลิกไปที่ ใน ในส่วนของ เบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome นั้นจะไม่สามารถใช้งานได้ จะเป็นหน้าจอเปล่าๆ นี่ก็อาจจะเป็นบั๊กหนึ่งของ WordPress นี่ก็เป็นการรีวิว WordPress ในรุ่น สามจุดสาม Beta หนึ่ง ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย หากท่านสนใจก็ ลองดาวน์โหลดมาใช้ดู แต่ว่าไม่ยังไม่แนะนำ ให้ใช้ในเว็บจริงๆ แนะนำให้แค่เพียงว่าใช้ในการทดสอบ เพื่อดูการทำงานแล้วก็ฟังก์ชันใหม่ๆในเวอร์ชัน สามจุดสาม เท่านั้น